ก็คือรวมทั้งหมดแล้วก็จ้างรถนะครับมาขนเอาไปทิ้งนะครับผมเพราะว่า มัน ฝังไม่ไหวจริงๆนะครับผมฝังไม่ไหวแล้วนะเพราะมันเยอะมากจริงๆเยอะมากจริงๆนะครับผมก็ไม่ไหวแล้วนะครับผม ก็คุณตาคุณยายนะครับผมเจ้าที่เจ้าทางก็ช่วยให้งานราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรมีแค่แดดอย่างเดียวคือแดดร้อนมากๆนะครับผม ก็ ชีวิตผู้ชายขายแรงงานมันก็ต้องสู้กับแดดลมฝนตกนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานเพิ่มเติมกันต่อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าชอบคลิปในการก่อสร้างตั้งแต่รายละเอียดเริ่มแรกเลยนะครับผมแล้วก็เห็นทุก detail ทุกขั้นตอนนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างนะครับผมหรือติดต่อสอบถามโทร 0917450939 ผมช่างต้นนะครับผมแล้วก็เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะครับผม